สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Pomelo Tools วันนี้ผมจะมารีวิว ด้ามไขควงแบบเปลี่ยนหัวได้ รุ่น 816 RA จากทาง Wera ครับ มาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะมาเป็นแพ็กเกจตามสไตล์ Wera นะฮะ ก็คือจะเป็นกล่องกระดาษสีดำด้านนะฮะ แล้วก็จะล็อกมาด้วยพลาสติก1ชิ้นนะครับ สามารถเลื่อนเข้าออกได้แบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 816 RA นะครับ ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ย ก็จะตรงกับตัวปกเลยนะฮะ สินค้าด้านในเป็นยังไง ตัวปกตัวนี้ก็จะตรงรุ่นเลยนะฮะ ซึ่งในตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยนะฮะ นอกจากจะเป็นตัวด้ามนะครับ ที่มีฟังก์ชันเปลี่ยนหัวได้นะครับ Quick Insert นะฮะ ตรงนี้ยังจะมีฟังก์ชันที่เป็น Ratchet นะฮะ ก็คือภาษาไทยบ้านเราก็คือเป็นกอกแกรกนะฮะ มันจะสามารถหมุนฟรีได้นะฮะ ทางด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ล็อกตรงกลางได้นะฮะ ถ้าเป็นตัวก่อนที่ผมรีวิวไปนะฮะ ตัว 816R เฉยๆนะฮะ ไม่มีตัว A นะฮะ ตัวนั้นจะเป็นด้ามธรรมดานะฮะ คือตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ 816R นะฮะ ก็จะมีแค่ตัวหัว Quick Insert นะฮะ จะไม่มีฟังก์ชัน Ratchet นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะพิเศษนะฮะ ก็คือจะมีฟังก์ชันก๊อกแก๊กมาให้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วตัวหัวนะครับ มาตรฐานก็จะเหมือนกันนะฮะ ก็คือจะเป็นมาตรฐานหัว hex นะฮะ ก้านหกเหลี่ยม ขนาดซ็อกเก็ตนะครับ เศษ1ส่วน4นิ้ว ความลึก 9 มิลลิเมตรนะฮะ 9 มิลลิเมตรนี่ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับ สากลนะฮะ คิดว่าเกือบทุกยี่ห้อใช้ได้มาตรฐานเดียวกันนะ จะยกเว้นก็คือตัว หัวของทางญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นความลึกจะเป็น 14 มิลลิเมตรนะ มันจะลงไม่ได้นะ ถ้าไปซื้อของ เวสเซลมาเนี่ย เอามาลงไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ ไม่ใช่หัวแบบญี่ปุ่น ด้านหลัง ก็จะโฆษณานะครับ ตัวฟังก์ชัน Ratchet แล้วก็มีชื่อรุ่น มี code number เวลาไป search หานะครับ ก็ระบุตามนี้นะฮะ มีรูปให้ดูนะฮะ ที่ด้านล่างก็จะระบุว่าตัวนี้ผลิตที่สาธารณรัฐเช็กนะฮะ หรือว่า Czech Republic นะฮะ อ่ะโอเค เรามาเริ่ม unbox กันเลยนะ แกะออกมานะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวด้ามเนี่ยขนาดมันจะเท่ากับตัวกล่องเลยนะครับ เหมือนเขาจะดีไซน์ตัวแพ็กเกจออกมาให้มัน compact เนาะ แบบกระทัดรัดนะฮะ ดูตัวด้ามนะครับ ที่เหลือในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณา Facebook กับ Instagram นะฮะ เรามาดูที่ตัวด้ามกันนะครับ ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มรีวิวกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากตัวด้ามก่อนนะครับ ตัวด้ามเนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ของ Wera นะฮะ ก็คือส่วนที่เป็น สีดำนี่นะฮะ จะเป็นพลาสติกแข็ง ตัดกับส่วนที่เป็นสีเขียวนี่นะฮะ ตัว W นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นยางอ่อนนะฮะ มันจะมีความนุ่ม แล้วก็ดูดมือนะครับ และก็เป็นตัวกันลื่นด้วยนะฮะ เวลาเราจับเนี่ย เวลาเราบิดนะฮะ ส่วนที่เป็นสีเขียวตัวเนี้ย มันจะช่วยทำให้ไม่ลื่นนะฮะ เวลาเราบิดมันก็จะดูดไปกับมือนะฮะ เกิดแรงตึงนะฮะ ถัดมา ส่วนที่เป็นสีดำนูนๆตรงกลางนี่นะฮะ ตัวนี้ที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะให้เข้ากับตัวอุ้งมือของเรานะครับ เวลาจับเนี่ยมันก็จะกระชับมือนะฮะ จะพอดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นด้ามตามสไตล์ของ Wera นะครับสำหรับด้ามตัวมาตรฐานนะฮะ ถัดมานะครับ ส่วนของท้ายด้ามนะฮะ ตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งจะต่างจากตัวด้ามที่เป็น หัวตายนะครับ หัวที่แบบเปลี่ยนหัวไม่ได้นะฮะ แบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ เขาจะมีสีนะครับ จะมีสีบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของหัวนะฮะ อย่างเช่นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะเป็นหัวสล็อตนะครับ หัวปากแบนนะฮะ แล้วก็จะมี number นะฮะ ตีเป็นตัวเลขมานะครับ 5.5 นะฮะ ส่วนอันนี้สีแดงนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของหัวฟิลิปนะครับ ก็จะตีเป็นตัวเลขเบอร์ 3 มานะครับ หัวเบอร์ 3 นะฮะ ส่วนในตัวนี้ มันเป็นรุ่นแบบเปลี่ยนหัวได้ มันก็เลยไม่มีโลโก้ด้านท้ายนะฮะ ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ ถัดมามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Wera นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ 816RA Code number นะครับ 051461 แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับสำหรับฟังก์ชัน ratchet นะฮะ ก็จะมีตัว L นะครับ left นะครับ ซ้าย ตัว R นะครับ right ขวานะครับ แล้วก็ตัว O นะครับ คือตรงกลางนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวฟังก์ชัน ratchet นะฮะ ขออนุญาตข้ามไปที่ตัวส่วนหัวก่อนนะครับ ตัว quick insert นะฮะ ตัว quick insert นี่นะครับ ก็จะเป็นระบบบอลเหล็กนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะมีบอลเหล็กซ่อนอยู่นะครับ เวลาเราถอยหัวออกมาเนี่ย ถอยลงมาแบบนี้นะครับ ตัวเหล็กที่ซ่อนอยู่นะครับ บอลเหล็ก มันจะโผล่ออกมานะครับ โผล่ออกมาทำไม โผล่ออกมาเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกสำหรับตัว ดอกไขควงแบบนี้นะครับ ที่เป็นก้านหกเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ มาตรฐานเศษ1ส่วน4นิ้ว ความยาวตรงนี้อยู่ที่9มิลลิเมตรนะฮะ ตัวบอลเนี่ย มันก็จะลงมาล็อกตรงร่องตรงนี้ฮะ มันจะลงมาล็อก ทำให้ดึงไม่ออกนะครับ ระบบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ วิธีใช้งานนะครับ เราก็ปรับ ให้หัวเนี่ยมันอยู่ที่โหมดคลายล็อกก่อนนะฮะ ถ้าอยู่แบบนี้คือบอลลงมาล็อกแล้วนะครับ เราก็ดึงกลับขึ้นมานะครับ บอลก็จะผลุบเข้าไปซ่อนนะฮะ พอเราใส่หัวเข้าไปนะครับ ดัน ตัวบอลก็จะโผล่มานะครับ ตัวส่วนนี้ก็จะถอยลงไปนะฮะ ดึงไม่ออกนะฮะ นี่นะครับ ส่วนนี้เขาก็จะเรียกว่าหัวแบบ quick insert นะฮะ ก็คือเปลี่ยนหัวเร็วนะฮะ คือเราไม่ต้องใส่แล้วก็ กดลงอีกทีนะฮะ เราใส่แล้วมันก็ถอยออกมาเองเลยนะครับ อัตโนมัตินะฮะ ต่อมานะครับ ส่วนสำคัญนะครับก็คือฟังก์ชัน ratchet นี่นะฮะหรือว่าก๊อกแกรกนะฮะ ตัวส่วนของ ratchet นี่นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นโลหะนะฮะซึ่งเป็นส่วนที่ดีมากเลยนะฮะ หลายๆยี่ห้อนะครับไอ้ส่วนที่เป็น ratchet ตรงนี้นะฮะตัวปรับนี่นะฮะ โดยมากจะให้เป็นพลาสติกนะฮะ แต่ของ Wera เนี่ยจะเป็นโลหะเลยนะฮะ โลหะนะฮะ ตัวนี้ก็จะปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับหรือว่าให้อยู่ตรงกลางนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางอยู่นะครับ สำหรับสเปคฟันเฟืองนะครับ ในเว็บไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเฟืองแบบไหนนะฮะแต่ผมลองนับ จากการหมุนแล้วเนี่ย มันจะได้เฟืองอยู่ที่ประมาณ46เฟืองนะฮะ46ฟันเฟืองนะฮะ นี่นะครับประมาณ46ฟันเฟืองนะฮะ วิธีใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะหมุนไปทางไหนนะครับบิดไปทางไหนนะครับก็ให้ปรับไปทางนั้นนะฮะ สมมุติเราจะหมุนขวานะครับก็ให้เลื่อนตัวขีดตรงนี้นะครับ มาที่ตัว R นะฮะ ปุ๊บมาที่ตัว R แล้วนะครับ มันก็จะเป็นการหมุนขวานะครับแล้วก็จะฟรีด้านซ้ายนะครับ ผมจะล็อก ตัวปลายไขควงไว้นะครับ แล้วก็หมุนมันจะไปทางขวานะครับหมุนขวา พอเราบิดซ้ายปุ๊บก็จะฟรีนะครับ หมุนขวา บิดซ้ายฟรีนะครับเช่นกันนะครับสลับกับถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น ด้านซ้ายนะครับ left นะครับ ก็คือเราจะบิดไปทางซ้ายนะครับ เราก็บิดไปทางซ้ายนะครับ พอหมุนขวาเนี่ยมันจะฟรีนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นตัวกล็อกแกรกนะฮะ ratchet นะฮะ ฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันก็จะสะดวกมากเลย ก็จะดีกว่าตัวด้ามแบบนี้นะฮะ ตัวด้ามเนี้ยผมก็จะใช้เป็นตัวด้ามหลักเลยนะฮะ เวลาทำงานนะฮะ คือมันมีตัว ratchet เข้ามาเนี่ยทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะเลยนะฮะ ชอบมากนะฮะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวส่วนหัวนะครับมันจะยืดออกไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะ ที่มันจะสามารถเก็บตัวหัวไขควงได้นะฮะแล้วมันก็จะ ยืด ส่วน Quick Insert เนี่ยยืดออกมาได้นะครับยืดออกมาได้ยาวเลยนะฮะแต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวตายนะครับมันจะยึดอยู่กับที่นะฮะ ก็สรุปนะครับ ไอตัว 816 RA เนี่ย ในส่วนของหัวเนี่ย Quick Insert เนี่ย มันก็ใช้งานง่ายนะครับ เราก็แค่หาหัว ที่มันมาตรฐานเนี่ย เศษ1/4 นิ้วเนี่ยมาเสียบก็ใช้งานได้แล้วนะครับสะดวกง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ บวกกับฟังก์ชัน ratchet ตรงนี้นะฮะ ทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเราก็บิดรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้ามนะครับ ที่มีขนาดกำลังพอดีนะครับ สำหรับคนมือใหญ่นะครับ ตัวนี้ถนัดมือเลยนะฮะ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันจับถนัดมือนะฮะ ไอตัว 816R เนี่ยมันจะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ผมกำแล้วมันจะหลวมนิดนึงนะฮะ มันจะไม่พอดีมือนะฮะ แต่ตัวนี้จะพอดีเลย ตัวด้ามขนาดจะพอดีเลยนะฮะ ตัวด้ามรุ่นนี้ผมก็ใช้เป็นตัวด้ามหลักนะฮะ ไว้ทำงานนะฮะ ผมก็จะใส่ไว้ในซอง แบบนี้นะฮะ ก็ใช้งานคู่กับพวกหัวไขควงนะฮะ เป็นซองแบบนี้นะครับ แล้วก็พับเก็บ ไอตัวซองเนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะฮะ ในคลิปก่อนนะฮะ เพื่อนๆลองไปหาดูนะฮะ นี่นะฮะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับตัวด้ามไขควงนะครับ แบบเปลี่ยนหัวได้ที่มีฟังก์ชัน Ratchet นะฮะ รุ่น 816 RA จากทาง Wera นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ